ตลอดเวลากว่า ยี่สิบ ปีในการสอน ดิฉันได้พบเด็กจำนวนมากที่ไม่กล้าพูด ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีความสามารถ แต่เพราะเขาไม่มีใครสอนให้เขาเชื่อในเสียงของตัวเอง ดิฉันเชื่อว่าคุณครูทุกคนมีหัวใจของ coach เพียงแค่ต้องมีเครื่องมือที่เหมาะสม และมุมมองที่ถูกต้อง คุณครูไม่จำเป็นต้องพูดเก่งที่สุด แต่ต้องเป็น coach ที่มองเห็นศักยภาพของลูกศิษย์ก่อนที่เขาจะมองเห็นมันเอง เพราะการพูดไม่ใช่แค่การออกเสียงให้ดัง แต่มันคือการสร้างพลังบางอย่าง ที่จะเปลี่ยนคนฟังได้ทั้งชีวิต ปัญหาไม่ใช่แค่เด็กพูดไม่เก่ง แต่คือคุณครูไม่มีเครื่องมือในการฝึกเขาให้พูดได้จริง เวลาจะฝึกนักเรียนลงแข่งสุนทรพจน์ก็ฝึกไปตามประสบการณ์ ไม่มีเทคนิค ไม่มีแนวคิด coach ชัดเจน สุดท้ายเด็กก็พลาดโอกาสและเสียความมั่นใจ บอกให้เด็กจำสคริปต์แล้วพูดตาม ฝึกพูดหน้าเวทีแบบไม่มี feedback หรือให้เด็กฝึกเอง โดยไม่มีแผนฝึกเป็นขั้นตอน ผลลัพธ์ก็คือเด็กพูดได้แต่ไม่กล้าแสดงออก พูดแข็งไม่มีเสน่ห์ แพ้ตั้งแต่ยังไม่เปิดเวที หลักสูตร สอง วัน ที่จะเปลี่ยนครูธรรมดา ให้กลายเป็น coach นักพูด เข้าใจเวทีแข่งขัน มีเทคนิคการเขียนบทพูด coach บุคลิกภาพ เสียง ภาษากาย ใช้ feedback ให้เด็กพัฒนาได้จริง และวางแผนฝึกเด็กแต่ละคนแบบเฉพาะตัว ถ้าคุณคือคุณครูที่อยากเห็นลูกศิษย์ของคุณ กล้าพูด กล้าแสดงออก และพูดได้อย่างสง่างาม สมัครเลยที่ ไลน์ at HRODTHAI
HRODThai สถาบันฝึกอบรมด้านทรัพยากรมนุษย์